สวัสดีครับวันนี้ร้าน เจ เอ็น บี นะครับหรือร้าน เจ บี นะครับร้านขายเลื่อยยนต์นะครับ กระทิงดำนะครับวันนี้เอารุ่น หกพัน แพ็คส่งให้ลูกค้าก็ถ่ายให้ดูนิดนึงเผื่อ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อหรือ คอมเมนต์ข้างใต้นี้ไว้ก็ได้นะครับให้ผมโทรกลับก็ได้นะครับ ศูนย์แปดศูนย์นะครับถ้าจะโทรมานะครับ ศูนย์แปดศูนย์ เก้าศูนย์เก้า เก้าแปดสองเจ็ด นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งเอ้ยผมจะเขียนไว้ข้างบนคลิปวิดีโอนี้อีกทีนะครับเบอร์โทร นี่นะครับสองตัวนี้สีเหมือนกันเดะเลยนะครับรุ่น ห้าพันแปด กระทิงดำรุ่น ห้าพันแปด EG นะครับแล้วก็กระทิงดำรุ่น หกพัน EG หก นะครับตัวนี้ ลูกค้าสนใจสั่งเข้ามาได้เลยนะครับราคาก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับตัวรุ่น หกพัน นี่ ราคาประมาณ สามพัน นิดๆนะครับรวมส่งเก็บปลายทางตัวนี้ก็ สองพัน ปลายๆนะครับ รวมส่งเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับสองตัวนี้อุปกรณ์ก็ไปถึงก็พร้อมใช้งานเลยนะครับใช้งานได้ทั้งแต่งกิ่ง หรือว่าลูกค้าท่านใดเอาไป ใส่บายาวก็ได้นะครับแต่ทางร้านมีแค่ชุดเดิมๆนะครับ เอาไปใส่บายาวตัดต้นยางต้นอะไรใหญ่ๆก็ได้นะครับ นี่นะครับทางร้านมีแค่ชุดเดิมๆของมัน สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับนี่นะครับ ขายเป็นชุดชุดเดิมๆนะครับ ครบชุดเลยนะครับไปถึงจะเติมน้ำมันผสมสองทีแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ โอเคนะครับรุ่น หกพัน นี่ ต่างกับรุ่น ห้าพันแปด นิดนึงก็คือตรงช่วง ชักของก้านนะครับแล้วก็ลูกสูบนิดหน่อยนะครับ แรงกว่ารองรับบาร์ได้ยาวกว่านะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้อะไรมากมายขนาดว่าหนักจริงๆก็ใช้งานได้สบายนะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆก็ลุยได้ สนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ สินค้าจะส่งทุกวันนะครับ สั่งปุ๊บถ้าไม่ถ้ารถยังไม่มารับนี่ผมก็ส่งให้ได้เลยถ้ารถมารับไปแล้วก็ต้องรอข้ามไปอีกวันหนึ่ง รถจะมารับช่วงบ่ายๆนะครับ ของทุกวันนะครับประมาณสามถึงสามวันนะครับถ้า ใต้สุดหรือเหนือสุดมันก็จะประมาณสี่วัน โอเคนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนะครับสนใจเลื่อยยนต์กระทิงดำทุกรุ่นนะครับผม มีทั้งรุ่น ห้าพันสอง ห้าพันแปด แล้วก็รุ่น หกพัน นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ